มึงเงียบกันไว้มึงเงียบกันไว้กูเนียนอยู่มึงเงียบไว้อย่าพูดไป
จะควักปืนมายิงกูไหมเนี่ย
อ่าร้านคุณมีอะไรอร่อยบ้างคะ
ก็อร่อยทุกอย่างเลยสัตว์ไม่อร่อยก็ไม่ขายหรอก พ่อสอนผมตั้งแต่เด็กๆอยากได้อะไรก็ต้องหามาเองต้องรู้จักการล่าเราเกิดมาเป็นผู้ล่าโอเคผมล่าอาหารเรียบร้อยแล้วพ่อ จ่ายตังค์ครับจ่ายตังค์ คลิปเช็คของโอ้โหทำซะดูดีแม่งส่งจริงอเมซอนมาส่งครับนี่กองไอสัตว์สั่งเยอะเหลือเกินเอาละได้เวลาแดกแซนด์วิชแล้วอะ แม่งไม่เท่ากันอีกไอ้ถังนั้นก็ไม่ได้เนื้อแม่งเอ้ยอันนี้ <laughs> ตอนกินมาก่อนงับงับโอเค นี่แหละ perfect สุขสันต์วันเกิดอุ้ย สวัสดีครับมิสกวาง สวัสดีสวัสดีมนุษย์เดินทางสวัสดิภาพ พี่สาวครับพอดีอ่าผมหลงกับแม่ผมอะครับผมอยากให้พี่ยืมอ่าโทรหาแม่หน่อยได้ไหมครับ โอเคพี่โทรให้นะหนูไม่ต้องกลัวนะลูก โอเครอแป๊บอืม อุ้ยสายเข้ารับแป๊บ โอเคพี่ผมได้เบอร์พี่แล้วเจอกันนะจุ๊บๆคนสวย เย็ดเคเท่แต่เด็กโอ้ยไอเด็กเฮียนี่มาร้าย เอาละนี่คือเคฟอินเดียเท คนคนคนนี้ใส่ใส่ลงไปนี้ นี่เครื่องปรุงนี่ไปเทป้าป้าป้าบนี่สูตรเด็ดไม่ได้อยู่ที่อาหารตรงนี้หรอกมันอยู่ที่ลีลาในการทำนี่ม้วนแบบนี้อ่ะแบ่งเป็นชิ้นชิ้นปืดปืดปืดจากนั้นก็โยนไปเลยลอยฟ้าวิวนี่
เอ้ยคุณชื่ออะไรอ่ะ
นิกกี้ค่ะ
ชื่ออะไร
นิกกี้ค่ะ
ชื่ออะไรโรเบโตผมนับมาตั้งนานแล้ววัวในฟาร์มผมมันหายไปตัวหนึ่งมันอยู่ไหนวะเนี่ยอะ
แบบแบบแบบอร่อยจัง สบาย
อุ้ยมนุษย์จับได้แล้วเฮ้ย ลุกลุก
อันนี้คือแมวปกติโอเคครับไม่มีอะไรครับแมวปกติและส่วนนี้คือแมวจรจัดโอเคการเอาตัวรอดมึงสูงมาก
เฮ้ยมันไปไม่ได้ทำไงดีวะเฮ้ย
แล้วกูจะสนที่อะไรล่ะนี่นี่นี่
เฮ้ยไปแล้ว
และนี่คือสภาพคุณเมื่อกำลังนั่งรอเกมอยู่เมื่อไหร่จะได้ห้องวะโอเค ได้ละ เช็ดมือก่อน เฮียมือเปื้อน ไหนทักทายกล้องหน่อยลูกพ่อไหน
เยอะละเยอะเยอะไปละไอสัตว์
โอ้โอ้ พ่อผิดอะไรเนี่ย
กวนเวลากินนมกูชิบหาย
อย่าซื้อชุดปฐมพยาบาลของเล่นให้ลูกเล่นเถอะครับผมขอ
เอาแล้วจะฉีดยาแล้วนะ นี่อืมก่อนลูกกูจะโตกูน่าจะตายก่อนโอ้ยแขนกู
เอาละเจนนี่พาพ่อไปส่งคอมิคอนหน่อยพ่อจะประกวดคอสเพย์ลูก เอะหัวเราะอะไรกันอะ นี่ไงดราก้อนบอลรู้จักบอกรองเท้าสู้ชีวิต